สวัสดีค่ะ ชื่อกะปิฮาเซนค่ะ ชื่อเล่นกะปิ เกิดวันที่ 17 กันยายน 1998 ค่ะ กะปิขี่ม้ามาโรงเรียนค่ะ พอถึงโรงเรียนกะปิก็จะผูกม้าไว้ใต้ต้นมะยม แล้วก็ถกกระโปรงปีนรั้วเข้าไปค่ะ กะปิชอบเรียนวิชาชี Biology ค่ะ กะปิชอบสัตว์ค่ะ ชอบสัตว์จำพวกสัตว์เลื้อยคลาน งู กิ้งก่าจระเข้อะไรแบบนี้ค่ะ กะปิชอบเรียนเกี่ยวกับเรื่องไดโนเสาร์ค่ะ ชอบตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ high school ที่สหรัฐอเมริกาแล้วค่ะ มันเหมือนเป็นเรื่องที่กะปิคุ้นเคย เป็นเรื่องที่กะปิเข้าใจอย่างถ่องแท้ดีที่สุดค่ะ ก็ไม่รู้สิคะ กะปิชอบกินอาหารไทยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเผ็ดจนลิ้นชา แต่กะปิก็จะพยายามนะ เพื่อที่กะปิจะได้ชินกับอาหารไทยค่ะ เพราะว่ากะปิกินแต่เบอร์เกอร์แฮมชีส สปาเกตตี ลาซานญ่า อะไรแบบนี้ค่ะ วันศุกร์ที่ 17 นี้กะปิจะไปค่ายค่ะ ค่ายชื่อ The Age of Jurassic ค่ะ กะปิว่ามันต้องสนุกมากๆแน่เลยค่ะ เพื่อนๆมากันให้เยอะนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย